สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาสู่ช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูโน้ตก็รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ครูด้วยเนาะนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ครูลงนะครับก็ตามคำเรียกร้องนะครับก็มีนักเรียนหลายๆคนนะครับบอกว่าครูโน้ตครูโน้ตข้ามบทที่ สิบแปด ไปหรือเปล่านะครับไปทำบทที่ สิบเก้า เลย ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าจริงๆบทที่ สิบแปด มันเป็นเนื้อหาบรรยายนะครับครูโน้ตก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกมาให้คิดว่าพวกเราอ่านเองได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าพวกเราบอกว่าอยากให้ครูโน้ตสอนให้จัดให้เลยครับเดี๋ยวในบทนี้ครูโน้ตก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับบทที่ สิบแปด ครับเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับอ่ะโอเคคิดว่าน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยแล้วกันนะครับคราวนี้อันแรกเลยนะครับสิ่งที่พวกเราต้องรู้ก็คือจะต้องรู้ว่าไอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะครับไอ้ตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กครับ เวลาที่มีสนามแม่เหล็กนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันจะเหนี่ยวนำครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้คุณโน้ตพูดผิดด้วยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าตลอดเวลาครับมันก็จะเหนี่ยวนำครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กขึ้นมานะครับซึ่งเวลาที่เกิดการเหนี่ยวนำออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้เกิดขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กแล้วก็สนามไฟฟ้าเนี่ยตลอดเวลาครับแล้วก็เกิดแบบต่อเนื่องขึ้นมานะครับโดยสนามแม่เหล็กนั้นก็จะประกอบด้วยสองสนามอย่างที่เราบอกไปนะครับอันที่หนึ่งก็คือสนามไฟฟ้าครับซึ่งเราเรียกมันว่า electric field นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับก็คือสนามแม่เหล็กครับ magnetic field นั่นเองนะครับเขาบอกว่าไอสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าสองตัวนี้มันจะต้องตั้งฉากกันเสมอและยังต้องตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยนะครับถ้ามาดูลักษณะของกราฟนะครับอันนี้ถ้าดู ตัวของสนามไฟฟ้าครับตัว E เนาะสนามไฟฟ้า ตัวนี้นะมันจะมีทิศสั่นขึ้นลงในแนวแกน y นะครับทิศของสนามแม่เหล็กถ้าดูตามรูปตัวนี้นะครับตัว B สนามแม่เหล็ก อ่า นะครับมันจะสั่นไปในแนวแกน Z นะครับและทิศการเคลื่อนที่ของมันครับนะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้ก็จะไปในทิศแกน x นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถใช้กฎมือขวาครับในการอธิบายทิศต่างๆได้นะครับตามรูปนี้เลยนะครับตามรูปนี้เลยโอเคเนาะเพราะฉะนั้นสังเกตนะครับสนามแม่เหล็กสนามไฟฟ้าและทิศการเคลื่อนที่ตัว C นี้จะบอกถึง ทิศการเคลื่อนที่นะครับ นะทั้งสี่ตัวนี้มันจะต้องตั้งฉากกันเสมอนะครับ E นะครับตั้งฉากกับ B นะครับและก็ตั้งฉากกับตัว C นะครับหรือว่าตัว V ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งไอตัว C ตัวนี้มันคืออัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเขาบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดเลยจะมีอัตราเร็วเท่ากันหมดครับคือสามคูณสิบยกกำลังแปดนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าในสูญญากาศนะครับในสูญญากาศ นะ อัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกตัวจะเท่ากันนะครับแต่แน่นอนครับอัตราเร็วเท่ากันแต่ความถี่กับความยาวคลื่นนั้นไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันก็ได้ โอเคเนาะ นะครับอันนี้ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ถัดมาครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของเสาอากาศนะครับอันนี้จากรูปคุณโน้ตเสาอากาศอยู่ตรงไหนนะครับดูรูปนิดหนึ่งนะครับเสาอากาศของคุณโน้ตอยู่ตรงนี้อ่านะครับตรงนี้นะมองเห็นไหม นะครับจะสีอะไรล่ะ สีสีขาวแล้วกันนะครับนี่เสาอากาศอยู่ตรงนี้ นะครับยิ่งยิ่งระบายยิ่งหายไปอ่ะไอ้ที่เป็นแท่งๆตรงนี้แหละคือเสาอากาศของคุณโน้ตนะครับเสาอากาศนั้นหลักการของมันนะครับก็คือมันจะมีการเคลื่อนที่ของประจุในที่นี้ก็คงจะเป็นอิเล็กตรอนนะเนาะที่มันเคลื่อนที่มันจะมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงในทิศทางแนวนี้เนาะคุณโน้ตพิจารณาในทิศทางขึ้นกับลงแนวนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ประจุนั้นเคลื่อนที่ด้วยความหน่วงนะครับมันก็สามารถทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้แล้วนะครับการที่ประจุเคลื่อนที่ครับ การที่ประจุนะครับ เคลื่อนที่ด้วย ความเร่งนะครับหรือ ความหน่วง ก็สามารถครับ ทำให้เกิดนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ทำให้เกิดเนาะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ครับ อ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเสาอากาศก็ลักษณะเดียวกันครับเวลาที่ อนุภาคนะครับซึ่งก็คืออิเล็กตรอนนั่นแหละนะครับเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับมันจะเกิดการแผ่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาในทุกทิศทุกทางยกเว้นทิศทางที่มันสั่นเนี่ยก็คือด้านขึ้นกับด้านลงเนี่ยอันนี้จะไม่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโผล่ออกมานะครับที่เหลือครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะถูกแพร่กระจายครับออกไปได้ในทุกทิศทุกทางเลย นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะทำให้เรารู้ด้วยว่าการเคลื่อนที่ของประจุด้วยความเร่งหรือความหน่วงก็สามารถทำให้มันเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นออกมาได้ นะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นเรามันจะมีหลายตัวด้วยกันครับที่เราควรจะรู้จักนะครับซึ่งคุณโน้ตก็เอาภาพมาให้ดูเนาะนะครับเป็นภาพของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ ซึ่งอันนี้ขออนุญาตครูโน้ตเรียงตามความยาวคลื่นเลยเนาะนะครับ ถ้าดูตรงช่วงนี้เราจะเห็นว่าความยาวคลื่นมันจะมากเนาะ นะครับ แสดงว่าความถี่ตรงนี้มันจะน้อย นะครับ ในทางกลับกันครับบริเวณตรงนี้เราจะเห็นว่าความยาวคลื่นนั้นน้อยครับ แสดงว่าความถี่ครับหรือว่าตัว F ครับก็จะมีค่ามากไปด้วยนั่นเอง โอเคเนาะนะครับอ่ะคราวนี้ มาดูมีอะไรกันบ้างนะครับ ในโซนแรกเลยนะครับที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นโซนในส่วนของอ่าเกี่ยวกับเรื่องของพวกไฟฟ้ากระแสสลับนะเราเคยเรียนไปแล้วนะครับ ซี ที อาร์ บนมอนิเตอร์พวกนี้ก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แต่พวกนี้จะมีความยาวคลื่นสูงครับ ความถี่ต่ำนะครับอ่ะครับคราวนี้อีกหนึ่งตัวที่เราจะเริ่มมาในศึกษาเอ่อเราจะเริ่มศึกษากันในบทนี้โอ้โหพูดสลับกันไปมางงไปหมดเลยคุณโน้ตเองนะครับอ่ะในบทนี้นะครับเราจะเริ่มเรียนครับในตัวแรกนะครับก็คือในส่วนของ radio frequency นะครับหรือตัวนี้เราเรียกว่าคลื่นวิทยุนั่นเอง นะครับคลื่นวิทยุเนาะ อ่า ก็จะอยู่ในนี้นะถ้าดูรูปเนี่ยรูปมันก็จะสื่ออยู่ว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับในโซนของคลื่นวิทยุเนี่ยเราก็เอามาใช้ในส่วนของการระบบวิทยุนะครับนะไม่ว่าจะเป็นวอก็ดีหรือว่าที่เราฟังวิทยุก็ดีนะปัจจุบันก็คงไม่ได้ใช้ละนะครับในส่วนของวิทยุใช้ในทีวีครับนะแล้วก็ใช้ในพวกของการสื่อสารต่างๆนะครับหลังจากนั้นมันจะมาเป็นคลื่นตัวที่สองครับเรียกว่าคลื่นไมโครเวฟ อ่าเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันตอนท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโน้ตอธิบายรายละเอียดไล่มาให้แล้วกันนะครับอันถัดมาครับจะเป็นตัวที่เราเรียกว่าคลื่นไมโครเวฟคลื่นไมโครเวฟเนี่ยก็ใช้ในการถ่ายทอดสดถ่ายทอดสัญญาณต่างๆรวมไปถึงใช้ในระบบมือถือปัจจุบันเนี่ยก็ใช้เป็นตัวคลื่นไมโครเวฟด้วยแล้วถ้าใครจำได้มันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ทำให้อาหารสุกได้อ่าอันนั้นก็คือเตาไมโครเวฟนั่นเอง นะครับหลังจากนั้นครับส่วนตรงนี้เราเรียกว่าอินฟราเรดครับหรือว่ารังสีอินฟราเรดหรือจะเรียกว่าคลื่นอินฟราเรดก็ได้ นะครับขออนุญาตขยายความนิดหนึ่งคำว่าอินฟราตัวนี้เรียกว่าถ้าภาษาอังกฤษแปลว่าต่ำกว่า นะครับต่ำกว่าหรือว่าน้อยกว่านะครับนะ อินฟราเรดนั่นเองนะครับคือคลื่นตัวนี้มันอยู่ต่ำกว่าช่วงสีแดงครับนะเราเลยเรียกว่าอินฟราเรดนะครับหรือว่าอินฟราเรดนั่นเองซึ่งตัวนี้มันก็เอาไว้ใช้ประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรดาร์นะครับรีโมทคอนโทรลนะครับการถ่ายภาพต่างๆนะครับถัดมาครับเราเรียกมันว่า visible light นะครับหรือเรียกมันว่าแสงขาว แสงขาวตัวนี้จะเป็นในโซนที่ใช้คำว่า visible light นะครับ visible ก็คือมองเห็นได้นั่นเองเป็นช่วงเดียวในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับก็ประกอบด้วยม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดงอะไรล่ะที่เราฟังกันไปนะนะครับอันถัดมาครับเราเรียกมันว่าอัลตราไวโอเลตครับหรือว่า ยู วี คำว่าอัลตราในที่นี้แปลว่าสูงกว่าครับ นะไวโอเลตก็แปลว่าสีม่วงดังนั้นอัลตราไวโอเลตก็คือคลื่นที่เราเรียกว่าคลื่นเหนือม่วงนั่นเองเนี่ยมันอยู่เหนือสีม่วงขึ้นไปนะครับอันนี้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์เยอะนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งถัดมาครับตัวนี้ครับก็เป็น X-ray ครับ นะครับ X-ray นะหรือว่ารังสี X นั่นเอง นะครับรังสี X อ่ารูปก็เห็นอยู่แล้วนะครับเราเอาไว้ใช้ในทางการแพทย์ไว้ใช้ในการเอ็กซเรย์นะครับกระดูกหักอะไรเงี้ยนะครับถัดมาครับตัวสุดท้ายครับรังสีแกมมาหรือว่าคอสมิกนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่มีความถี่สูงที่สุดอำนาจทะลุทะลวงมากที่สุดครับนะเรานอกจากมันจะมีโทษด้วยนะครับเราก็ยังใช้ประโยชน์จากมันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆนะครับอย่างที่บอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ละตัวก็จะมีความถี่มีความยาวคลื่นนั้นแตกต่างกันไปแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์แตกต่างกันไปนะแต่สิ่งสำคัญอย่างที่บอกนะครับอัตราเร็วของมันครับสามคูณสิบยกกำลังแปดนะครับเท่ากันหมดทุกตัวในสุญญากาศอ่า เป็นอัตราเร็วที่เท่ากันในสุญญากาศนั่นเองคิดว่าพวกเราน่าจะเข้าใจ อ่ะโอเควันนี้เรามาดูรายละเอียดในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวแรกกันก่อนนะครับตัวแรกที่ครูโน้ตอยากให้พวกเรารู้จักนะครับครูเรียกเขาเรียกมันว่าคลื่นวิทยุนั่นเองนะครับคลื่นวิทยุคืออะไรครับถ้าไปดูความถี่ของมันจะอยู่ประมาณสิบกำลังหกนะครับถึงสิบกำลังเก้าเฮิรตซ์นะครับอ่าประมาณนี้นะครับหรือเราจะใช้อยู่ประมาณหนึ่งถึงประมาณ หนึ่งพัน น่ะนะครับเมกะเฮิรตซ์อ่ะ นะครับเมกะเฮิรตซ์ประมาณนี้ โอเคเนาะนะครับอันนี้ก็คือช่วงความถี่ของมันนะครับ ในส่วนของคลื่นวิทยุตัวนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาแบ่งเป็นหลายช่วงด้วยกันช่วงแรกที่เรานำมาใช้ประโยชน์จะอยู่ประมาณห้าร้อยสามสิบนะครับถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับ ในโซนตรงนี้คลื่นวิทยุตรงนี้เราเอามาใช้ในระบบที่เราเรียกว่า am ครับนะ Amplitude Modulate นี่คุณโน้ตเขียนไว้ให้ตรงนี้ นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ amplitude modulate เป็นการผสม amplitude นั่นเองนะครับ หลักการของคลื่นวิทยุ หลักการง่ายๆของเขา เขาก็จะมีคลื่นเสียงครับที่เราพูดออกมานะครับอยู่ เอาคลื่นเสียงที่เราพูดออกมาครับ ไปผสมครับกับตัวที่เราเรียกว่าคลื่นพาหะ หนังสือบางเล่มอาจจะใช้คำว่าคลื่นพาแบบนี้ นะครับ ตัวเดียวกัน พอผสมกันแล้วครับ ปึ้ง เวลาผสมนั้นมันจะทำให้ไอตัวคลื่นพาของเราเนี่ย หรือว่าคลื่นพาหะของเราเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงครับ แอมพลิจูดไปตามคลื่นเสียงครับ อ่า เนี่ยแหละเหตุผลที่เราเรียกว่า amplitude modulate เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงครับ นะ คลื่นพาหะให้มี amplitude เปลี่ยนแปลงไปตามคลื่นเสียงที่เราใส่เข้าไปนะครับ เราก็เลยเรียกมันว่าระบบ am นั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะมีการส่งไปครับ อาจจะมีในส่วนของส่วนภาคขยายสัญญาณนะครับ ส่งเข้าไปปุ๊บแล้วก็กระจายสัญญาณวิทยุออกไป นะครับ บ้านไหนที่มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับคลื่นวิทยุ ก็จะสามารถได้ยินสัญญาณเสียงตัวนั้นได้ ก็จะมีระบบการแปลงอยู่ นะครับ อ่ะ คราวนี้ถัดมาครับอีกหนึ่งตัวครับที่เราใช้นะครับ ความถี่จะสูงกว่าเดิมนะครับ เราจะใช้ในช่วงของ แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์ ถ้าใครไปสังเกตบนหน้าปัดวิทยุนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ เรายังมีกันอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะครับ ถ้าหน้าปัดวิทยุ ถ้าใครสังเกตเนี่ย มันจะมีช่วงบอกในช่วงนี้ครับ แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งระบบตัวนี้เราเรียกมันว่าระบบ fm ครับ fm มาจากคำว่า Frequency Modulate นะครับ หรือว่า มีการเปลี่ยนแปลงความถี่นั่นเอง อ่ะ ไปดูภาพก่อน นะครับ หลักการของมันทำยังไงนะครับ เขาจะเอาสัญญาณเสียงครับ ไปบวกเข้ากับคลื่นพาหะเหมือนเดิม นะ แต่สิ่งที่เขาจะเปลี่ยนคือเปลี่ยนอะไรนะครับ เขาจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ครูโน้ตเขียนมาให้แล้วนะ โอเค อันนี้ คลื่นพาหะของเราครับ นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงครับ ความถี่ไปตาม นะครับ คลื่นเสียงหรือว่าสัญญาณเสียงที่เราใส่เข้าไปนั่นเอง นะครับ เห็นไหมสังเกตนะครับ อันนี้ความถี่มันจะเปลี่ยนไป แต่แอมพลิจูดนั้นไม่เปลี่ยน นะครับ เห็นไหมมีความถี่มากความถี่น้อยตามจังหวะของคลื่นเสียง นะครับ แล้วก็อาจจะไปเข้าเครื่องขยายสัญญาณก่อนที่จะส่งคลื่นตัวนี้กระจายออกไป นะครับให้ผู้รับได้รับฟังคลื่นตัวนี้นั่นเอง โอเคเนาะอันนี้ก็คือคลื่นที่เป็นระบบ fm ครับ fm นะปัจจุบันเราก็ใช้เป็นพวกสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi กันอยู่แล้วเนาะนะครับถ้าเเราจำได้นะครับสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณอินเทอร์เน็ตปัจจุบันเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณสองจุด เท่าไหร่ครับประมาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ประมาณนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปสังเกตดูนะให้ลองไปสังเกตดูนะว่าไอ้คลื่น Wi-Fi นะครับหรือว่าคลื่นบลูทูธอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในช่วงของคลื่นสัญญาณไหนเดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบเอง นะครับอ่ะขออนุญาตไปต่ออีกนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นวิทยุเนี่ยแหละ คลื่นวิทยุที่เราส่งออกไปเนี่ยแล้วมันจะมีการส่งนะครับออกไปอยู่สองคลื่นด้วยกันคลื่นตัวแรกครับเราเรียกว่าคลื่นดินครับหรือว่าคลื่นพื้นดินอันนี้จะมีการส่งไปตามพื้นดินต่างๆนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคุณโน้ตวาดตรงนี้แล้วกัน นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเสากระจายสัญญาณของคุณโน้ตนะครับอ่ะคลื่นที่ส่งไปตัวแรกนะครับเราเรียกว่าคลื่นดินมันจะส่งไปในลักษณะก็คือ ไล่ไปตามพื้นดินเลยนะครับไอ้คลื่นดินเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีทั้งระบบ am แล้วก็ fm ครับส่งมานะครับแต่คราวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งเราเรียกมันว่าคลื่นฟ้าครับ คลื่นฟ้าตัวนี้ครับมันจะยิงครับ อ่ายิงคลื่นตัวนี้เข้าไปเลยครับขึ้นไปที่ชั้นบรรยากาศ นะครับคลื่นฟ้าตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราใช้ในระบบ am เป็นหลัก เพราะระบบ am นั้นพอมันขึ้นไปที่ชั้นบรรยากาศครับมันจะไปสะท้อนครับบริเวณชั้นที่เราเรียกว่าไอโอโนสเฟียร์ครับ ไอโอโนสเฟียร์ นะแล้วสะท้อนกลับลงมา มันทำให้คลื่นระบบ am ตัวนี้มันสามารถส่งไปได้ไกลครับนะมันจะสามารถส่งไปได้ไกลเพราะว่ามันสามารถยิงขึ้นไปบนฟ้าได้ส่วนระบบ fm เนี่ยเวลาส่งเข้าไปครับ นะอันนี้คือ am นะ ส่งเข้าไปปึ้งมันสะท้อนกลับมาแต่ถ้า fm เนี่ยวิ่งเข้าไปปุ๊บมันจะทะลุไปเลยครับ ออกนอกบรรยากาศไปเลยทำให้ในคลื่นฟ้าเนี่ยระบบ fm นั้นจะไม่มีเนื่องจาก fm ตัวเนี้ยความถี่มันค่อนข้างสูงนั่นเอง โอเคเนาะนะครับอ่ะคราวนี้อันดับไปรายละเอียดที่เราต้องรู้เพิ่มเติมก็คือคลื่นวิทยุเนี่ยสามารถผลิตได้โดยใช้หลอดสุญญากาศหรือว่าพวกเป็นวงจรทรานซิสเตอร์ นะครับสิ่งสำคัญของคลื่นวิทยุอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถทะลุผ่านโลหะหรือสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามรูปเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณโน้ตมีภูเขามาหนึ่งอันนะ นะครับ ถ้าเป็นในระบบคลื่นที่เป็นระบบ fm เนี่ยนะครับบ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับเรียกว่าบ้านมีเขาอยู่หน้าบ้านนะครับแบบนี้เนาะเราจะไม่สามารถได้ยินในระบบ fm ได้เลยครับเพราะว่าคลื่นสองตัวนี้ที่ส่งมาเป็นคลื่นดินน่ะมันจะสะท้อน ออกไปหมดเลยนะครับทำให้บ้านเราเนี่ยรับสัญญาณไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่ รับในระบบ am เนี่ยมันอาจจะมีคลื่นบางส่วนครับที่สามารถสะท้อนกลับลงมาได้นะครับที่ชั้นไอโอโนสเฟียร์นั่นเอง นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นครูโน้ตก็ต้องบอกรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นระบบ am เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันส่งนะครับ สัญญาณครับ ได้ไกลครับ นะได้ไกล นะครับแต่ว่าความชัดเจนเนี่ยนะครับมีความชัดเจนครับ ค่อนข้างน้อยครับในระบบ am แต่ถ้าเป็นระบบที่เป็นระบบ fm เนี่ยนะครับข้อเสียของมันคือส่งสัญญาณครับ นะ ได้ใกล้ครับมันจะใกล้มากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นระบบ am fm ตัวเนี้ยมันจะต้องมีระบบถ่ายทอดสัญญาณเป็นช่วงๆคือรับสัญญาณเข้ามาแล้วส่งต่อไปแบบนี้ไปเป็นทอดๆมันก็จะทำให้สามารถส่งสัญญาณได้ไกลขึ้นแต่ระบบ fm ตัวนี้นะครับมันจะมี ความชัดเจนครับ ของเสียงเนี่ยหรือว่าของสัญญาณนั้นมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฟังเนี่ยถ้าแถวบ้านเราเราก็จะฟังเป็นระบบ fm ซะเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับ am เนี่ยก็คนคนสมัยก่อนจะชอบฟังนะครับเพราะว่าสัญญาณในสมัยก่อนมันยังค่อนข้างน้อยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยการกระจายของสัญญาณนั้นมันมีมากขึ้นนั่นเอง โอเคเนาะอ่ะโอเควันนี้ก็คงจะคลิปนี้คงจะพอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปดูกันต่อในคลิปหน้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวอื่นๆนะครับถ้าครูโน้ตพูดเร็วไปอะไรไปก็บอกได้เนาะบางทีก็พูดไปแล้วก็เริ่มเพลินอ่ะโอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ